ถึง Gallipoli แล้วรถไฟก็วิ่งเข้าไปในช่องแคบๆเหมือนถ้ำเลย ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ทะเลคนละเมืองคนละเวลากันก็ไม่เหมือนกันนะ ได้จังเลยที่วันนี้ไม่มีแดดอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าน้ำก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะ เราได้กินปาสติชอตโต้เป็นอาหารเช้าอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้างในอันนี้ครีมมันจะแข็งๆหน่อยไม่เหมือนเมื่อวาน ตัวเนื้อแป้งข้างนอกมันจะเป็นเหมือนคุกกี้เลยร่วนๆ บอกไม่ถูกว่าเป็นขนมที่แปลกมากๆเลยกินเมื่อวานแล้วก็ติดใจก็เดี๋ยวลองกินอีกวันนี้ ว่าถ้าไม่ได้กินของร้าน original มันจะเหมือนกันไหมเนาะ อาจจะเป็นสิ่งที่แปลกหน่อยนะสำหรับหลายคนคือถ้าเราสั่งลาเต้มาคิอาโต้เนี่ยเขาจะใส่ในแก้วใสๆทรงสูงๆแบบนี้มาหลายร้านแล้วนะเนี่ย เมื่อวานอากาศไม่ดีใช่ไหมคะ วันนี้ก็มาใหม่ค่ะ นี่คือสะพานข้ามไปยังเมืองเก่าของ Gallipoli นะคะ แล้วแน่นอนล่ะ ทุกเมืองเก่าก็จะมี castello หรือปราสาทตั้งแต่สมัยยุคกลางนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่ว่าลี่ลองเข้าไปดูแล้วเมื่อวานมันค่อนข้างทรุดโทรมแล้วก็ไม่ค่อยมีเครื่อง เขาเรียกว่าของที่แสดงนิทรรศการสวยๆเท่าไหร่ ก็เลยพามาเดินเที่ยวชมทะเลกัน เป็นไงล่ะทุกคนดูสีทะเลสิ นี่คือชายหาดเดียวกับเมื่อวานจริงๆนะ โอ้ไม่ก็แต่งตัวซะฤดูหนาวจะใส่แว่นกันแดดสุดยอดอ่ะฉัน เสียดายจังเลยลืมหยิบซองกันน้ำของโทรศัพท์มือถือมาไม่งั้นจะดำลงไปดูใต้น้ำให้เลยนะว่าใสมาก นี่อากาศทำไมมันต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้ละชีวิตคน ไม่มีมนุษย์เลยอ่ะนกมาใกล้ๆเราก็เลยแบ่งขนมปัง ตั้งแต่มื้อเที่ยงเมื่อวานให้มันกิน นางยังเป็นลูกนกอยู่เลย ดูนาง happy มาก จริงๆแล้วเขาบอกว่าเราไม่ควรเอาขนมปังให้นกกินเนาะ แต่ สัตว์ทุกชนิดอะมันรู้ด้วยตัวของมันเองว่าอะไรควรกินอะไรไม่ควรกิน ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละ รู้ว่าไม่ควรกินแต่ก็ยังกินเข้าไป กินแล้วมีความสุขอะเนาะ คนเราเกิดมาแค่ชีวิตเดียว น้ำมันจะมีอะไรสักอย่างที่เหมือนเป็นสกปรกสีดำๆอยู่อะ จริงๆแล้วมันก็คือนี่แหละทุกคน เศษไม้ เราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าต้นอะไร แล้วเจ้าพวกนี้ก็จะถูกคลื่นพาขึ้นมาซัดข้างบน อ่ะเดี๋ยวมีรู้สึกจะมีอะไรเป็นขนๆด้วย เหมือนกับเป็นลูกไม้ นั่นแหละ ไอ้ดำๆทั้งหลายที่อยู่บนชายหาดก็คือ ของที่เป็นธรรมชาติพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็ยังมีกองใหญ่ๆอยู่ เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าน้ำมีอะไรสกปรกอยู่ข้างใต้จริงๆแล้ว ก็คือเนี่ยแหละ สารพวกนี้แหละ ณ ขณะนี้ก็เป็นตอนกลางวันช่วงเวลากำลังจะใกล้ๆเข้าถึง 10 โมง เวลาที่คนเขากำลังวุ่นวายอยู่กับการทำมาหากินนะ ดิฉันผู้ซึ่งไม่ต้องทำการทำงานอะไรในช่วงนี้ก็ใช้เวลาท่องเที่ยวไป นั่งเป็นเจ้าของชายหาดเพลินๆ เหมาไปเลย แหม จะฟินอะไรกว่านี้ แล้วดูสภาพการแต่งตัวก็เหมาะที่จะไปเดินแฟชั่นมากกว่าไหม แต่เธอมานั่งอยู่บนหาดเนี่ยนะ ช่วงเช้าแดดมันจะมาจากทางด้านหลังนะคะ ก็จะแบบเนี่ยเห็นแนวนี้ ก็ ตลกดีสำหรับ คนที่มาเที่ยวทะเลแล้วมาแต่งตัวแบบนี้นะ แต่ทำไงได้อะก็ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันนะคะ ความที่เราเป็นคนรักธรรมชาติอะเนาะ ไม่ได้รักวิวนะ เรารักน้ำ รักปลา รักซากุระ รักสัตว์ รักต้นไม้อะ แล้วเนี่ยดูสาหร่ายพวกนี้แบบอยู่ใกล้แค่มือเอื้อม มีหอยตัวน้อยๆเต็มไปหมดเลย นู่นตรงนู้น หอยอาบแดดกันอยู่ บนโขดหินเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู หอยเพียบเลยทุกคน กินได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มันใสมากๆแล้วแดดก็ดีจนเราแบบอยากตกน้ำเลยอ่ะ อย่าพูดอย่างนั้นสิ อุณหภูมิ 10 องศาตกไปก็แบบบรีเหมือนกันนะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็น รูปแบบของท่าเรือนะคะ มันมีโขดหินกั้นอยู่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่วันที่ลมแรงมากจริงๆเนี่ย น้ำมันก็จะนิ่งอย่างนี้แหละ ไม่อยากไปไหนเลย เดี๋ยวจะนั่งอยู่ตรงนี้2 ชั่วโมง เอาให้ดำไปเลย มีคนบอกว่า ทะเลมันผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ สงสัยจะจริง ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเห็นเหมือนกันลี่เลยว่ามันจะมีเศษแก้วแตกเนี่ยค่ะ เต็มเลย แต่ว่า นี่คือแก้วนะ แก้วจริงๆเลยเนี่ย แต่ว่าแก้วพวกนี้ถูกทะเลลับคมหมดแล้ว มันก็จะไม่บาดใครอีกต่อไป ไม่ได้มีแค่สีน้ำตาลนี้นะ สีเขียวๆก็มี รู้เลยว่า น่าจะขวดไฮเนเก้นล่ะ ประมาณเนี้ย นะคะ แก้วอย่างอื่นก็มีนะคะ อย่างเงี้ย โดนทะเลรับลมรับเหลี่ยมรับคมไปหมดแล้ว ก็กลายเป็นแค่หิน ใสๆก้อนหนึ่งเท่านั้นเอง ทะเลนี่มัน เยียวยาได้หลายอย่างจริงๆนะ มาอีกด้านหนึ่งของเกาะ ที่มันมี lighthouse นั่นเองค่ะ lighthouse เนี่ยเขาจะเรียกว่าฟาโรห์ ไม่ได้เขียนเหมือนฟาโรห์ที่เป็นกษัตริย์ของอียิปต์หรอกนะ เดี๋ยวมาลองซูมดูว่ากล้องเรามีความสามารถแค่ไหน เริ่มจะไม่ไหวละ คงจะได้ประมาณแค่นี้นะทุกคน มาดูส่วนของสถาปัตยกรรมการสร้างบ้านเรือนกันบ้างค่ะ ถ้าดูให้ดีจะเห็นเลยว่าตามหน้าต่างเนี่ยมันจะมีส่วนที่ ทำออกมาเอาไว้กันฝนนะคะ ก็พอได้รู้ว่าที่นี่มีฝนบ้าง แต่ไม่ใช่ฝนหนักฝนที่ลมแรงสาดมารอบด้านแน่นอน ไอ้ชายคา กันแดดกันฝนพวกนี้แหละ กลายเป็นที่พักของนกพิราบเลยแหม ถ้าเป็นบ้านใหม่นะคะเนี่ย อย่างตึกข้างๆเนี้ยทรงใหม่ มันก็จะ มีแบบเล็กๆ มีเหมือนกันไหม แต่ว่าเล็กๆ ก็บอกให้รู้แล้วค่ะว่าปริมาณน้ำฝนแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ละบ้านในโซนในแต่ละเมืองก็ยังมี วิธีการสร้างที่ไม่เหมือนกันเป๊ะๆซะทีเดียวนะ ดูอีกหนึ่ง palazzo ก็แล้วกันนะคะ นี่คือข้างในพอเข้าประตูที่เห็นไหมมีประตูฮอบบิทอีกแล้ว เข้าไปก็จะเป็น courtyard แบบนี้ก่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามักจะนิยมมีระเบียงบ้านข้างบนกันอะสวยมากเลย ชั้นบนนะคะเป็น BB เป็นที่พัก เข้ามาดูข้างในก่อนก็ได้ แล้วก็มี jewelry gallery คือบอกเลยว่าอันเนี้ย สวยมากเลยค่ะลี่ทนไม่ไหวก็เลยต้องเข้ามาเดินดูซะหน่อยจะได้เอาวิดีโอ สวยๆอย่างนี้ไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เนี่ยชั้นบนอย่างที่บอกว่ามีระเบียงหมดเลย ทางขึ้นก็จะแอบอยู่ตรงนี้ นะคะ แต่เราจะไม่ขึ้นไปแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น Bed and Breakfast ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่เนาะ หลังจากโดนล่อให้กินที่หน้าร้านเราก็เข้ามาเดินชมนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่เองเลย แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะทำกับมือก็ดูทรงนะคะ จะมีพิมพ์แล้วก็เอาไปเคาะ ก็จะมีคุกกี้เป็นสีๆต่างๆ เยอะมาก แต่อันที่อร่อยก็บอกเลยว่าจะเป็นอันที่เป็นรสชาติเค็มนะคะ เขาจะแยกอย่างนี้เลย ถ้า dolce เนี่ยคือหวาน แล้วก็ salato มันจะแปลว่าเค็ม แล้วนอกจากนั้นก็จะมีไวน์ท้องถิ่นขายด้วยนะทุกคน เนี่ยนะคะ แล้วจะบอกว่าอันที่ลี่กินไปคือตัวนี้ค่ะ อร่อยมาก คือมันจะมีรสหัวหอมด้วย ก็เสร็จโจรไปนะคะ ถุงละ 5 ยูโร แบบหวานจะแพงหน่อยก็คือได้ขนาดเล็กกว่า นี่ก็ซื้อเก็บไว้เอาไปกินบนรถไฟค่ะทุกคน อ๋อ นี่แหละค่ะ ต้องใส่แมสเหมือนกันค่ะ ไปต่อแล้วค่ะ ไป เขาเรียกว่ากระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะคะ ตรงนี้นอกจากเรือเล็กแล้วก็ยังมีเรือประมงนะคะ ก็คือเรือที่เขามี ระบบ ลากแหลากอวนแหละ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะมีเครื่องมอเตอร์สำหรับการสาว เรือเล็กก็ออกจากฝั่งกันได้ เพราะวันนี้ไม่มีคลื่นเลย โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่ลี่อยู่ต่อ